สวัสดีครับ ผมนายจักรภพสินสิริ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ในโอกาสนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการสร้างอาชีพ และเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น ครับ ผ่านการนำขยะนะครับ มาเพิ่มมูลค่าในพื้นที่ของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะ อธิบายนะครับ แล้วก็นำเสนอในเรื่องของความเป็นมานะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา ซึ่งโดยสภาพพื้นที่ของเรานะครับก็จะเป็นพื้นที่ราบนะครับ เชิงเขานะครับ ด้านทิศเหนือของเราก็จะติดอยู่กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะมีพื้นที่ของเรามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นน้ำตกนะครับ เช่นน้ำตกสาริกา น้ำตกลานลักนะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับในคลองมะเดื่อนะครับ มีการล่องแก่ง โดยเฉพาะสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีผู้ ประกอบอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบริการนะครับ การจัดการ เรื่องของงานบริการต่างๆ ก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวกันจำนวนมากในแต่ละปีนะครับ แล้วก็มากันตลอดทั้งปีนะครับ เนื่องจากว่าตำบลสาริกาจะเป็นเส้นทางนะครับ ผ่านที่จะไปสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ซึ่งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดนครนายก ในแต่ละปีก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาท่องเที่ยวจำนวนมาก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทั้งธุรกิจบริการร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ก็จะเยอะตามไปนะครับ ส่วนพื้นที่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ตอนตอนล่าง ก็จะเป็นพื้นที่ทางเกษตรกรรมทำนาทำไร่ทำสวนส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในโดยสภาพนะครับทางสังคมของเราปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวเอง การภาคเกษตรกรรมเอง ก็จะมีในเรื่องของขยะอินทรีย์นะครับหรือของที่เหลือจากการใช้ในการอุปโภคบริโภค หรือการบริการต่างๆ ค่อนข้างจะเป็นจำนวนมากตำบลสาริกาเองนะครับก็จะมีแนวทางวิธีการคัดแยกนะครับการขนย้ายและก็การกำจัดขยะในพื้นที่อยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากขยะที่เป็นขยะอินทรีย์นะครับหรือ ผลผลิตนะครับที่เหลือจากการเกษตรนะครับพืชผักต่างๆที่ไม่สามารถที่จะนำไปจำหน่ายได้ ส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะนำไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของตนนะครับหรือจะนำไปเป็น พืชที่จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยนะครับหรือปล่อยให้ย่อยสลายไปเองไปตามธรรมชาตินะครับส่วนหนึ่งก็จะยังไม่เกิดมูลค่าอะไรเพราะเป็นไปตามโดย ย่อยสลายเองตามธรรมชาตินะครับ แต่ในโอกาสนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาของเรานะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับได้นำเครื่องนะครับเป็นปุ๋ยหมัก ถังหมักปุ๋ยชีวภาพของเรานะครับมาถ่ายทอดและให้องค์ความรู้กับทางองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกานะครับและกลุ่มผู้นำของเรานะครับซึ่งในจุดนี้นะครับเมื่อเรามาพิจารณาแล้วก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถที่จะนำขยะอินทรีย์นะครับหรือพืชผักผลไม้ที่เหลือจากการจำหน่ายและไม่สามารถที่จะไปบริโภคได้แล้วนะครับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับและให้องค์การบริหารส่วนตำบลสาริกานะครับเป็นหน่วยหลักนะครับที่จะ เผยแพร่นะครับหรือถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ออกไปนะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่พี่น้องประชาชนที่ในอนาคตของเราเองก็จะมีการจัดตั้งและรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อที่จะประสานกับทางพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆให้เข้าร่วมโครงการนะครับนำขยะอินทรีย์เศษอาหารนะครับหรืออินทรีย์สารต่างๆที่เหลือใช้ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วแนวทางหนึ่งนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกานะครับก็จะได้มีแนวคิดร่วมกันนะครับในส่วนของทางองค์การบริหารส่วนตำบลเองทางผู้นำท้องที่และภาคประชาชนนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดลดภาระนะครับเรื่องของการเก็บขนขยะ จัดการเรื่องปัญหาของขยะเปียกนะครับที่ เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่จะส่งเสริมให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับภาคประชาชนและอีกทุกภาคส่วนนะครับที่จะได้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาและก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับกับพี่น้องประชาชนรวมถึงจะการเป็นการเสริมสร้างรายได้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่งตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดของถังน้ำหมัก ขยะอินทรีย์นะครับที่ทางมหาวิทยาลัยราชมงคลกรุงเทพนะครับได้ ร่วมโครงการกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกานะครับมา สอนเรื่องของวิธีการดำเนินการและก็ยังมอบอุปกรณ์เครื่องมือนะครับให้เราได้ใช้เป็นแนวทางที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชน ตำบลสาริกาของเรานะครับ ซึ่งในถังหมักชีวภาพตรงนี้เราก็จะมีวัตถุดิบก็จะเป็นพวก พืชผักนะครับหรือ ขยะอินทรีย์ต่างๆที่เราได้มาจากชุมชนนะครับหรือที่เหลือใช้แล้วนะครับตรงนี้เอามาทำเป็นส่วนผสมแล้วก็ใส่เข้าไปในถังหมักนะครับก็จะเกิดเป็นน้ำหมักชีวภาพตามห่วงระยะเวลาที่กำหนดนะครับ น้ำหมักตัวนี้นะครับก็จะเอาไปเป็นปุ๋ยพืชนะครับปุ๋ยบำรุงดินต่างๆนะครับส่วนขั้นตอนในการที่เราจะทำตรงนี้นะครับก็จะขออนุญาตให้ทางนักวิชาการ ส่งเสริมการเกษตรของเราได้แนะนำนะครับแล้วก็อธิบายถึงส่วนผสมวิธีการผลิตตรงนี้ให้เราได้ทราบกันนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ หลังจากที่เราหั่นผักเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อ ลดระยะเวลาในการย่อยสลายนะครับเราก็เอาผักที่ได้ก็คือไปใส่ถัง ถังตัวนี้นะครับที่ทางมหาลัยราชมงคลนะครับ มอบให้มาเราก็ใส่ไปในถังครับ อันนี้จะใส่ได้ทุกวันนะครับถ้าเรามีเศษผักเศษอะไรก็ สามารถใส่ได้นะครับเป็นขยะอินทรีย์ที่เหลือจากครัวเรือนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ สารช่วยย่อยครับ สเปรย์ลงไปแต่ถ้ากรณีที่ผัก หรือว่า เศษอาหารที่เหลือมัน มีความชื้นน้อยก็อาจจะช่วย ช่วยสเปรย์น้ำลงไปด้วยก็ได้ อันนี้เป็นสารที่เขาช่วยย่อยนะครับ เราก็สเปรย์ลงไปในผักที่ เราทิ้งลงไปครับ ครับแล้วก็ปิดแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เสร็จกระบวนการในการทำนะครับ พอประมาณ เจ็ดวันถึงหนึ่งเดือนก็จะได้เป็น เป็นน้ำหมักตัวนี้ออกมานะครับ โดยเราจะเปิดมาจากก๊อกตรงข้างล่างตรงนู้น
ครับ อันนี้ก็จะเป็นผลผลิตที่ได้จากการหมักนะครับขยะอินทรีย์ของเรานะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำหมักชีวภาพเมื่อมันถึงระยะเวลานะครับที่กำหนดนะครับ ก็สามารถที่จะเติมเข้าไปได้ทุกวันนะครับ ถ้าพืชผัก หรือ ขยะอินทรีย์อันไหนนะครับที่มันมีความชื้นน้อยนะครับ เราก็อาจจะเพิ่มนะครับสเปรย์น้ำลงไปและหรือสารช่วยย่อยลงไปนะครับ เพื่อให้การย่อยสลายของ พืชผักหรือขยะอินทรีย์เนี่ยมันสามารถย่อยสลายได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
อันนี้ครับเราก็จะได้ส่วนวิธีการใช้คือไปผสมน้ำส่วนใหญ่ก็หนึ่งส่วนต่อน้ำห้าร้อยส่วน แล้วก็ใช้รดพืชผักผลไม้ได้ครับเป็นปุ๋ย